สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับ DNA TV กับ ARK Survival Evolved on Mobile กันแล้วนะฮะวันนี้เรากลับมากับการเล่น Baryonyx นะฮะหรือ Baryonyx ก็ได้มันออกเสียงได้2ตัวเนาะ แบ บากับแบเนาะ Baryonyx Baryonyx ก่อนเราจะไปเล่นเราก็จะอธิบายประวัติของมันนะฮะ มันคือสัตว์จำพวกกินเนื้อ เป็นสัตว์ที่ออกล่าโดยการกินปลาเป็นอาหารส่วนใหญ่นะ แล้วก็กินไดโนเสาร์เป็นอาหารเหมือนกัน แล้วก็ Baryonyx หรือ Baryonyx แปลมาจาก เท้าหนักไม่ใช่เท้าหนักอุ้งมือหนักแต่ การโจมตีใน ARK ก็เป็นน้ำมือถือจะเป็นการกัดซะส่วนใหญ่ โนตัวมันจะเก่งก็ต่อเมื่อในน้ำ การกระโดดปกติ เพื่อการกระโดดจะไกลที่สุด นะ กระโดดมันเป็นการพุ่ง ไม่ใช่กระโดด แบบกระโดดขึ้นแต่นี่มันเป็นการพุ่ง การกระโดดก็เท่านี้นะ นี่ ต่อ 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 ร้อยร้อย ลดเสียงนิดนึงดังไปหน่อย ถ้าเราจะลงทะเล นะฮะตามปกคลิปนะฮะเราจะพามันเล่นน้ำเพราะฉะนั้น การที่ เรานะเตรียมของหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ทั้งสองตัวเนาะตามที่ได้อธิบายไปถ้าเสียงเบายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปเราไปลุย นี่ จับตัวนี้ถือว่าคุ้มแล้วก็ใช้ได้ด้วยเนี่ยนะ ริ้วนะ ไปเลยไปเหยื่อ นี่ ถ้าเลื่อนลงไม่มีอะไรนะถ้าเลื่อนขึ้นอ่ะนี่ฝั่งไซโคลน บอกเลยว่าท่านี้สตันได้ด้วยเนาะ ตัวนี้มันจะเก่งต่อเมื่ออยู่เนี่ยอ๋อ ไปเลย พี่ไม่มีเหยื่อเลยเหรอ ฟันไป เฮ้ยอย่างแรก เฮ้ยนี่อ่อยเหยื่อขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยนี่อ่อยเหยื่อขนาดนี้ไม่มีมาเลยเหรอ โอ้ไปเรื่อยๆตัวนี้จัดการไปที่ละ เจ็ดกระโดดอนนะ อยากได้อยากโดนครับพี่น้อง ถ้าเจอละเจอเหยื่อละเจอเหยื่อ จะไปรีสตาร์หน้าแป๊บ มาเลขตัว รับรองวันนี้มันจะ ตึดึงตึดึงใครมือว่างนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตึดึงตึดึงตึดึงตาวไม่ต้องมีตาวฝากเอง เฮ้ปลากระเบนก็มา โอ้โหเต็มเลยขึ้นจากเฮ้ยเราต้องล่อมันมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ได้เปรียบ ล่อมันมา เอาละ นี่คือกีของพวกเรา โอเคลุย เอ้ยไหนเอ้ยเมกะโลดอน เมกะโลดอนเมกะโลดอนอยู่ไหน จิ้งจกเหลนนี่ ถ้าอยู่ตรงนี้ยังไงเราก็ได้เปรียบเฮ้ยโอ้ ติดตัวเลยว่ะ ต้องโจมตีอ่ะ นี่ นี่ นี่นี่นี่ ลุยนี่นี่นี่ลุมลุม ลุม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  ลุมลุมลุม ตายด้วยครับพี่น้อง ลุมลุม มาดิมาดิ เมกะโลดอนเหรอ เมกะโลดอน เมกะโลดอนเมกะโลดอน แน่แค่ไหนเดียววะ ฮะ นี่เป็นไง โอ้โห ขึ้นฝั่งแป๊บ คือตอนนั้นเลือดลดไปเท่าไหร่นะ ดูเลือดไม่ได้อยู่ใต้น้ำ อุ้ยไป100ดึง เฮ้ย ไปอัพด้วย 85 damage มันไม่ค่อยได้สูงหรอกเดี๋ยว อัพเลือดก่อน เดี๋ยว damage ทีหลัง เฮ้ยนั่นไงแมงกะพรุน แมงกะพรุนเป็นตัวอันตรายนะ ประเด็น นี่แล้วอาวุธมาครบชุดเลยเพื่อตบ เนี่ยเราเจอแมงกะพรุนแล้วก็ โอ้โหปั่นไว้ก่อน นี่ ตอนอุ้ยอุ้ย เยอะเยอะเยอะแล้วก็เยอะ อุ้ยล่วงเลย มาดิมาดิ มาดิมาดิ ก็มาดิ ไม่ยอมชอบไปเผาหรอก อืม อืมอืม อุ้ยช้าเลย นี่เก็บได้ด้วยถ้าปั่นสามารถฟาร์มเนื้อฟาร์มอาหารได้ด้วยนะ ตายเลย โอ้โห ยังโหดนะครับพี่น้อง มาดิมาดิมาดิดิปลากระเบน ไม่มาโอ้โหอะไรวะ ไม่ใจเลยว่ะ โอ้โห นี่เราอยากรู้ว่าความ บนบกมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อี ไปตะลุมบอลไปเดี๋ยวแป๊บเดียว แต่ตัวมันตีเร็วนะ ตีเร็วมาก สองตัวลุมกินโต๊ะแป๊บเดียวก็แตก อะไรก็นี่ เดี๋ยวนั่นมันไดโนเสาร์เรานี่หว่า มาจากไหนวะ โอ้โหเร็วมากอยากรู้มันวิ่งเร็วขนาดไหน ถามใจเธอดู ไป อยากรู้มันวิ่งเร็วขนาดไหน เฮ้ยไม่ไปแล้วลูก โอ้โหดู ความเร็ว ดูความเร็ว นั่นไม่ใช่ top speed นะน่ะ นี่ตาย อุ้ยตัวสีแดง เย็ดเข้อย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็ว เลยเร็วมาก นี่บนบกเข้ามา ตัวไดโนเสาร์ตัว ปึ๊บ ลงทะเลไม่รอดนะบอกเลย บอกเลยว่าลงทะเลยังไงก็ตาย สู้ตัวนี้ไม่ได้ กัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ อันโลมันเป็นไรมันชอบมาอยู่ตรงเนี้ย ตามเจ้าของเหรอ โอเค โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง DNA TV ด้วยนะครับ วันหน้าเราจะกลับมาทำคลิปอะไรหรือทำอะไรต่อก็ฝากด้วยนะครับ ไปละ บาย แล้วเจอกันใหม่ วู้ฮู้ไปเลย ฟิว